โอเคนะครับ วันนี้จะมาดูในเรื่องของการทำตรายางแบบ ในตัวแล้วก็แบบ flash stamp นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์นะครับผมที่มาจากเครื่องตรายางนะครับ จะมีแผ่นตรายางนะครับผม แผ่นแผ่นยางนะครับ ที่มายิงทำตรายางนะครับ มีซีดีนะครับ มีกระดาษ ไขนะครับผม ซึ่ง ในการทำนะครับ เราต้องออกแบบชิ้นงานมาก่อนนะครับผมออกแบบชิ้นงานของตรายางนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ เป็นตรายาง แบบกลมนะครับ เป็นตรายางหมึกในตัวนะครับ ซึ่งจะมีหมึกในตัวตรายางมีหลายรูปแบบนะครับ มีหมึกในตัวมีแบบ ตัดแล้วก็มาติดปั๊มนะครับผม แล้วก็มีแบบสอดสีนะครับ อาจจะใช้สองสีได้ในตรายางอันเดียวกันนะครับ แต่วันนี้เรามาดูในเรื่องของ หมึกในตัวสีเดียวนะครับ นะครับก็เราพิมพ์แบบมาจากกระดาษไขนะครับพิมพ์ด้วยเครื่องเลเซอร์นะครับผมเลเซอร์สีดำดำดำต้องสนิทนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดออกมานะครับ ถือไว้ก่อนครับ ก็จะมีแผ่นใสนะครับ ไว้รองนะครับ แผ่นใสนี่คือแผ่นใสรองปกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่า งานกราฟิกที่ออกมามันดำไม่พอนะครับ เราใช้ สเปรย์นะครับ น้ำยาเร่งดำนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็มาจาก อเมริกา นะครับ เร่งดำนะครับ รอให้แห้งสักหน่อยนะครับ แล้วก็ยางนะครับผมเป็นกลมเราสามารถตัดออกมา ได้นะครับ ให้เป็นกลมเป็นเหลี่ยมแล้วแต่ว่าตรายางเราแบบไหนนะครับผม แต่นี้มันเป็นรูปแบบของกลมเราใช้ตรายางของตัวนี้นะครับ เป็นหมึกในตัวนะครับ วางตรายางไปนะครับแผ่นใสนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ดูให้ตรงกับพื้นของ ชิ้นงานด้วยนะครับ จะปั๊มออกมาได้ตรงโอเคแล้วก็ปิดครับ อ่าแล้วก็เข้าเครื่องนะครับผม เครื่องตัวนี้จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับผมอุณหภูมิ ในการยิงแสงอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนี้นะครับ ก็สามารถยิงได้เลยครับผม ยิงสักสองครั้งนะครับ เพื่อความคมสุด ครับ
ให้ไฟ
แล้วอุณหภูมิก็
ขึ้นอีก
จะขึ้นไป
ลดแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก
นะครับ อาจจะคมไม่มากแต่เรายิงอีกครั้งนึงครับผม เพื่อความสวยงาม อ่ะยิงอีกครั้งก็ได้ ขึ้นไป สี่ร้อย ได้ครับยิงเลยครับไม่เป็นไร อ่าแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับผม เอาข้างบนออกก่อนนะครับ นะครับเห็นไหมครับความคมนะครับมันต้องคมต้องสวยนะครับปลาปั๊มออกมาจะสวยมาก นี่นะครับผม โอเคเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากได้หมึกในตัวนะครับผมก็สามารถนำตัวนี้นะครับ มาแช่ในน้ำหมึกนะครับผมเพื่อให้น้ำหมึกมันซับเข้าไป โอเคเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว part ที่สองเราจะมาในเรื่องของการประกอบด้ามแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ